สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ เมื่อครั้งที่แล้วนะครับ ผมได้รีวิวเอ่อเป็นวาโนะนะครับ ที่มีลูฟี่กับคิดนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวไคโดให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ตอนที่ผมซื้อมาเนี่ย ผมซื้อเป็นแมวแดงนะครับ งานแท้แน่นอน นี่เลย ถ้าเกิดใครที่อยากเก็บไม่ครบก็เก็บได้ครับ นี่เลยครบเลย ถ้าใครชอบรีวิวเซฟแนะนำครับ โอเคครับ ราคาจับต้องได้ จับต้องได้นะครับ เอ่อ ผมจะมาให้ดูเป็น เอ่อ เป็นชิ้นๆนะครับ ชิ้นแรกครับ ไคโดนะครับ เป็นนี่เลย นะครับ มีตำหนิไหมถ้าถามว่ามีตำหนิไหมก็มีนิดนึงครับ ตรงจมูกมีสีเลือดตรงหนวดนิดนึงครับ ตรงหนวดอะตรงใกล้ๆจมูกอะครับ แล้วสีเนื้อนิดนึง ก็โดยรวมโอเคครับ หน้าดุหน้าเข้มงวดดีนะครับ ต่อไปครับ อย่างที่สองผ้าคลุมครับ นี่เลย เป็นผ้าคลุมที่แบบสวยครับ ใหญ่เบลอนะ ฝ่ามือผมอะ ต่อไปครับ เป็นฐานครับ กับเสา ฐานกับเสานะครับ นี่ นี่ครับ ต่อไปก็เป็นตัวนะครับ นี่เลย ไคโดนะครับ นี่กล้ามเบลอครับ โดยรวมถือว่าโอเค ตรงนี้มีตำหนินิดนึงครับ นี่ตรงนี้ครับ มีรอยตรงศอกนิดนึงครับ ตำหนิมีแค่นี้ครับ มาตำหนิจากโรงงานนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูครับ เอ่อ นี่เริ่มจากนี่เลยครับ ใส่ครับ ใส่ด้านหลังนะครับ แล้วก็ตามด้วยหัว แหม่ใหญ่จริงๆครับ นี่เป็นเมกานะครับ เป็นเมกา เมกา ดับเบิลยู ซี เอฟ ครับ ถ้าเปรียบเทียบกับ ดับเบิลยู ซี เอฟ ตัวอื่นนะครับ จะแบบตัวเล็กมากครับ ประมาณ ประมาณนี้ครับ ตัวเล็ก อันนี้เป็นเมกานะครับ เมกาที่ผมผมรู้นะ ผมอาจจะรู้ไม่เยอะ เมกาที่ผมเห็นนะ มีอยู่สองตัวที่ผมเห็นอะเอ้ย มีอยู่สามตัวคือโชกุนแฟรงกี้ครับ แล้วก็ เป็นไคโดหนวดขาวครับที่ผมเห็นนะ ส่วนตัวอื่นผมไม่รู้อะ นี่ครับ ประมาณนี้ครับวิธีการดูว่าตัวไหนของแท้ตัวไหนของก๊อปนะครับ ผมอาจจะรู้ไม่เยอะครับ แต่รู้เบื้องต้นครับ คือหนึ่งครับ มันจะ มีสัญลักษณ์ตาแมวนะครับ มันจะมี เอาตามที่ผมจำได้ก็จะมีแมวส้ม แมวแดง แมวทอง แมวขาว แมว เขียว เพราะอะไรอีกเนี่ย มันน่าจะมีเยอะกว่านี้นะ จำไม่ได้เหมือนกัน จำได้แค่นี้ครับ เขาจะมีสัญลักษณ์ตาบันไดนะครับ งานแท้ครับ แล้วก็ดูรายละเอียดของหน้างานนะครับ ในตานะครับ รายละเอียดดีครับ คือผมไม่มีงานก๊อปมาไอเนี่ย ผมยังไม่มี ดับเบิลยู ซี เอฟ งานก๊อปนะ เลยเอามาให้ดูเปรียบเทียบไม่ได้ ครับ รายละเอียดถือว่าโอเคครับ ราคาไม่แพงมาก พอได้อยู่ครับ ราคา ถือว่าโดยรวมโอเคแล้วครับ นี่เลย เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้กับเอ่อ wcf นะครับ นี่เลย wcf นะครับ นี่ ขนาดของมันแตกต่างกันมากครับ นี่เมกานะครับ wcf ปกติก็จะประมาณนี้นะครับ ไคโดตัวนี้สูงประมาณสักสิบ เกือบสิบห้าเซนอะ ประมาณนั้น ประมาณสัก ประมาณสิบสามเซนสิบสี่เซนประมาณนี้ ส่วนกล่องนี่ประมาณยี่สิบเอ็ดเซน เกือบครึ่งครับ โดยรวมถือว่าโอเคครั้งที่แล้วผมรีวิวไปให้ดูแล้วนะ รอบหน้าครับผมจะเป็นรีวิวเป็นลูฟี่วาโนะครับคนละเวอร์ชันนะ อันนี้เวอร์ชันทะเลาะกับคิด อีกเวอร์ชันหนึ่งเป็นแบบ ดีใจนะ แล้วก็รอบต่อไปก็จะมารีวิวลงเรื่อยๆนะครับ ถ้ามีเวลาเนี่ยครับใครอยากซื้อสั่งได้ครับ โคตรสวยถือว่าคุ้มค่าครับ เดี๋ยวผมอาจจะรีวิวงานตัวใหญ่ให้ดูนะครับ รอบหน้าก็ คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ